เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกสี่ มีรายงานความคืบหน้าถึงมาตรการเยียวยาโควิด สิบเก้า ช่วยเหลือประชาชนแบ่งเป็น สี่ โครงการดังต่อไปนี้ โครงการที่ หนึ่ง โครงการคนละครึ่งเฟสสาม หรือระยะ สาม ได้รับเงิน สามพัน บาทนาน หก เดือน จำนวนคนที่ได้รับ สามสิบเอ็ด ล้านคน แบ่งออกเป็น สอง ช่วง ช่วงแรก เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท และเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท วงเงินรวมกว่า เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาท ข่าวดี ภาครัฐเปิดลงทะเบียนเพิ่มเติมอีก สิบหก ล้านสิทธิ์ ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ตั้งแต่ หก นาฬิกาถึง สี่ ทุ่มในแต่ละวัน ผ่านที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม อันหนึ่ง ส่วนคนที่รับสิทธิ์อยู่แล้ว อันนี้ไม่ยากครับ เข้าไปกดยืนยันสิทธิ์ในแอปเป๋าตังได้เลยครับ สอง โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ เป็นการกระตุ้นการใช้จ่ายในประเทศ โดยผ่านผู้มีกำลังในการซื้อ โดยผู้ที่เข้าร่วมโครงการและใช้เงินตามเงื่อนไข จะได้รับ e-voucher ผ่านแอปเป๋าตังในอัตรา สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกินคนละ เจ็ดพัน บาท โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้จะเริ่มลงทะเบียนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ ผ่านเว็บไซต์ ยิ่งใช้ยิ่งได้ ดอท คอม โครงการที่ สาม เพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ สาม ผู้ที่ได้รับประโยชน์จำนวน สิบสามจุดหกห้า ล้านคน เดือนละ สองร้อย บาท เป็นเวลา หก เดือน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม รวมคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท โครงการที่ สี่ โครงการเยียวยากลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ เช่น ผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน ผู้เคยเข้าร่วมโครงการเราชนะ รวมทั้งกลุ่มผู้พิการและผู้สูงอายุหรือกลุ่มเปราะบาง ผู้ได้รับสิทธิทั้งหมด สองจุดห้า ล้านคน เดือนละ สองร้อย บาท เป็นระยะเวลา หก เดือน